ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะโต้งจะพาเพื่อนๆมาดู การระบาดของโรคใบด่างในไร่มันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆทุกวันเนี้ยย่าน สวนของน้าโต้งและย่านแปลงของน้าโต้งเนี่ยก็จะมี เริ่มมีโรคใบด่างมาระบาดกันเยอะแยะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเริ่มระบาดกันยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูการ ระบาดของโรคใบด่าง การ ระบาดของ โรคใบด่างในมันสำปะหลัง ย่านลพบุรีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลังๆเนี่ยพอ มันสำปะหลังของชาวไร่เราพอปลูกแล้วก็ปลูกเลยนะไม่ค่อยมาดูว่าตัวเองเป็นโรคใบด่างหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนๆพอปลูกเสร็จปุ๊บแล้วก็เวลาขายท่านก็ตัดท่อนพันธุ์ไปขายตัดต้นไปขายนะครับ ก็ไม่รู้เลยว่าต้นไหนเป็นใบด่างไม่ได้ดูไม่รู้เลยก็ทำให้ระบาดไปทั่วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องพามาดูแปลงนี้นะนี่นะครับ แปลงนี้ก็ติดโรคใบด่างนะครับเพื่อนๆต้นหนึ่ง นี่นะครับเจ้าของไร่ก็ไม่ได้ดูเลยว่าของตัวเองติดใบด่างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ปล่อยไว้แบบเนี้ย มันก็จะค่อยๆลามไปเพื่อนๆเพราะว่าก็จะมีแมงหวี่ขาวเป็นตัวนำนะ ก็จะค่อยๆลามมาจากต้นนี้ นะครับเพื่อนๆก็บินมาติดต้นนี้ แล้วก็บินมาติดต้นนี้นะครับเพื่อนๆมันก็จะค่อยๆลามไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับนี่นะครับนี่ก็คือโรคใบด่างนะก็จะค่อยลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเจ้าของไร่ไม่มาดูเลยหรือว่า เจ้าที่ของทางการไม่มาดูเลยเนี่ยก็จะ ระบาดไปทั่วลามไปทั่วนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับก็เริ่มติดยอดก่อนแล้วค่อยๆลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถึงบอกว่าไม่มีทางที่โรคใบด่างจะหมดไปนะแล้วก็ อย่างที่บอกแล้วต่อไปเวลาก็ตัดท่อนพันธุ์ไปขายคนที่มาตัดคนงานมาตัดก็ไม่รู้ไม่ดูอะไรก็ตัดให้ตัดก็ตัดอย่างเดียวเพื่อเอายอดนะครับไม่ได้สนใจเลยว่า เป็นใบด่างหรือไม่นะครับถ้าถามก็บอกว่าไม่เป็นไม่อะไรเนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเต็มไปหมด นี่นะครับค่อยๆลามค่อยๆกิน กิ่งนี้กินกิ่งนี้ไม่กิน นี่เป็น เนี่ยแปลงนี้แทบจะทั้งแปลงนะครับ แทบจะทั้งแปลง สำหรับโรคใบด่างนะครับ ก็ พูดง่ายว่า100 ต้นเนี่ยติดสัก50 ต้นละ กว่าจะได้ตัดครบขวบปีก็น่าจะเป็นสัก100 ต้น90 ต้นแทบจะไม่เหลือนะครับเพื่อนๆ ถึงบอกว่าใบด่างจะหมดไปไหมไม่มีทางนะครับแล้วก็ถามว่าจะมียารักษาไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อนาคตเนี่ยก็ น่าจะมีแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพื่อนๆคงจะติดทั่วไปหมดนะครับย่านลพบุรีนี่ยังถือว่าไม่เยอะเท่าแถวย่านเสิงสางย่านโคราชนะครับเพื่อนๆที่ว่าน้าโต้งเคยไปโคราชไปเสิงสางไปดูไร่มันสำปะหลังนะโอ้โหติดกัน จนน่ากลัวแต่ลพบุรีนี่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ก็เริ่มติด นี่นะครับ อย่างนี้ก็เริ่มติดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ โดยการที่หนึ่งก็คือหนึ่ง ไม่ค่อยมีใครสนใจปลูกแล้วปลูกเลยไม่มีทางการมาดูแลไม่มีการควบคุมอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ใบด่างเนี่ยลามนะครับมีเนี่ย เดินดูเนี่ย50 50เลยนะครับเพื่อนๆนี่ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ค่อยดูดิสิ้นปีก็ตัดพันธุ์ไปขาย แน่นอนเพื่ออยากได้เงินก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ติดก็ลามไปเนี่ยจากถ้าส่งไปขอนแก่นก็ติดขอนแก่นแล้วแบบเนี้ย ถ้าส่งไปไหนคือทุกที่นะไม่ใช่ว่าแต่ที่ลพบุรีนะครับเพื่อนๆที่โคราชที่อะไรก็เหมือนกันไปหมดนะทั่วไปนะครับ แม้กระทั่งมันพันธุ์ใหม่ๆก็ยังติดง่ายๆเลยนะตรงนี้วันนี้ยังเสียวเลยเรื่องมันสำปะหลังเลย นี่นะครับเพื่อนๆ นะตรงทุกวันนี้ยังเสียวเลยมันสำปะหลังเนี่ยตอนนี้เริ่มค่อยเป็นละที่เริ่มค่อยเป็นละ นี่แงกนะครับเพื่อนๆนี่ใบด่าง นี่นะครับ นี่ก็เป็นมันสำปะหลังย่านลพบุรีนะบางแปลงนะครับเพื่อนๆไม่ได้ทุกแปลงนะแต่ว่ามันเริ่มแล้วนะครับ เยอะเยอะปลูกแล้วไม่สนใจการไม่ละการปลูกแล้วก็ปล่อยนะครับเพื่อนๆรอห่วงเดียว มากน้อยก็แล้วแต่นะครับคราวนี้มันก็กลายเป็นระบาดนี่คือเป็นของเกษตรกรของทั่วไทยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแต่ที่นี่นะครับ เป็นกันทั้งนั้นแล้วนะครับ ถึงบอกแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ใบด่างจะหมดจากก็ไม่มีทางนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพราะว่าการใส่ใจยังน้อยมากนี่นะครับเต็มไปหมด ทั้งนั้นเลยก็วันนี้นะต้องก็มาถ่ายให้ดูเรื่องใบดุงใบด่างนะว่าจะหมดไหมนี่คือย่านลพบุรีก็เริ่มติดเริ่มอะไรกันเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มเยอะแล้วแต่ยังไม่น่ากลัวไม่หงิกน่ากลัวเท่ากับที่โคราชนะครับเพื่อนๆก็ ยังไงก็ยังพอไปได้อยู่ ก็สำหรับคลิปที่เพื่อนๆมาดูโรคใบด่างอะไรก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไร้สาระนะโอเค